ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับนี่เลยครับผม iPhone SE รุ่นที่ สอง ครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันว่าเจ้า iPhone SE เครื่องนี้เนี่ยณปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเขายังน่าสนใจไหมยังน่าซื้อมาใช้งานไหมนะครับสำหรับ iPhone SE รุ่นที่ สอง นะครับ ตัวผมเองเนี่ยมีโอกาสได้ใช้งานเขามาตั้งแต่เปิดตัวแรกๆเลยนะครับ ตั้งแต่เดือนมิถุนาปี สองพันยี่สิบ เลยเนาะมาถึงเวลาปัจจุบันแล้วก็ใช้มาประมาณปีครึ่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่าชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนนะครับสำหรับเจ้า iPhone SE รุ่นที่ สอง เครื่องนี้เผื่อคนที่สนใจอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังมีวางจำหน่ายอยู่นะสำหรับเครื่องมือหนึ่งนะครับ ในตัวเว็บ Apple เนี่ยตัว หกสิบสี่ จิกจะขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกจะขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไปดูตามโปรโมชั่นของทาง ดี แท็ก หรือว่าเครือข่ายต่างๆเนี่ยโอ้โหราคาแบบเฮ้ยน่าสนใจมากๆเลยนะ เหลือ สี่พัน นิดๆเองนะครับ จ่ายพร้อมแบบชำระล่วงหน้าเป็นโปรรายเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับเผื่อคนที่สนใจเนาะเผื่อคนที่ชอบใช้งานมือถือจอเล็กๆ แล้วยังติดใช้งานตัว Touch ไอ ดี ตรงนี้อยู่นะครับผมก็ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลย เพราะว่าสเปคเนี่ยยังแรงใช้ได้หายห่วงเลยครับ โอเคครับผมถ้าพูดถึงในเรื่องตัวดีไซน์ตัวรูปร่างหน้าตาก็เหมือนกับตัว iPhone แปด เลยนะครับ รูปร่างหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่detail รายละเอียดนิดหน่อยครับ อย่างเช่นตัวโลโก้อย่างเงี้ยนะจะต่างกันตัวนี้เขาจะเป็นใหญ่ๆหน่อยถ้า iPhone แปด เนี่ยจะเป็นเล็กๆนะครับตำแหน่งของตัวกล้องวัสดุอะไรต่างๆคล้ายกันเลยนะครับ ก็เป็นดีไซน์ iPhone ที่ผมชอบมากๆอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับสำหรับตัว iPhone แปด หรือว่า iPhone SE รุ่นที่ สอง เองเนาะตัวเครื่องเนี่ยเป็นขอบโค้งนะครับ น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายที่เป็นขอบโค้งแบบนี้นะครับผมเพราะว่าเป็น SE เป็นรุ่นสุดท้าย เพราะว่าหลังจากนั้นมาก็จะเป็นตัวขอบเหลี่ยมเนาะอย่างเช่นใน iPhone สิบสอง เป็นต้นมานะครับเขาก็จะเป็นขอบเหลี่ยมและตัวนี้ยังเป็นขอบโค้งมนแบบนี้อยู่นะครับ เวลาจับเวลาสัมผัสก็โอเคครับ กระชับมือดีแต่ว่าผมก็ใส่เคสอยู่แล้วนะครับ ตัวหน้าจอของเขานะครับได้ขนาดหน้าจอมาที่ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับ ตัวจอเนี่ยเป็นจอ Retina HD นะครับ ความละเอียดของหน้าจอจะเป็นจอ HD Plus นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่คูณเจ็ดร้อยห้าสิบ พิกเซลนะครับ แน่นอนครับตัวจอเขาไซส์เล็กอยู่แล้ว ดังนั้นความละเอียดเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลยครับ หายห่วงเลยเนาะ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวจอ ไอ พี เอส ธรรมดา แต่ว่าสีสันแสดงผลออกมาได้ โอ้ สวยงามสดใสครับ ไม่ได้ติเลยในเรื่องตัวจอ feeling ในการ touch ต่างๆ ก็ใช้งานได้ดีหายห่วงเลยนะครับผม ก็ touch ติดมือดีเนาะ ถ้าตัวจอเนี่ยก็อย่างที่พูดกันแหละครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามือถือจอเล็ก คนที่ชอบจอเล็กก็ชอบเลย คนที่ชอบมือถือจอใหญ่เนี่ยก็จะไม่ชอบเลยนะครับ เพราะว่าไซส์หน้าจอของเขาอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นิ้วเองนะครับ พกพาง่าย พกพาสะดวกครับ ใช้งานถามผมแล้วยังโอเคไหม ผมว่าก็ยังโอเคนะ ยังใช้งานได้ดีครับ ดูโซเชียลมีเดียเนาะ อย่างเช่น Instagram อะไรอย่างเงี้ยก็ยังใช้งานได้ ดีปกตินะครับสำหรับตัวผมนะผมยังถือว่าโอเคครับเนี่ยก็ประมาณนี้เพราะว่าผมใช้มือถือสองรุ่นนะครับก็จะมี iPhone SE รุ่นที่สองแล้วก็ตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี โอ้โหไซส์หน้าจอต่างกันมากเลยแต่ถ้าเอาไว้ดูคอนเทนต์ดูซีรีส์ดู Disney Plus ดู Netflix เนี่ยผมใช้ตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี เนาะอันนั้นจะโอเคกว่านะครับเพราะว่าจอใหญ่มันจะได้ feeling มากกว่าแต่ว่าเครื่องนี้เนี่ยผมเอาไว้ใช้งานตอบไลน์ในแบบในที่ทำงานผมในงานประจำของผมเนี้ยก็จะเป็นเครื่องนี้แล้วก็ใช้งานในเรื่องตัวโซเชียลมีเดียผมก็ใช้เป็นเครื่องนี้เป็นหลักเลยนะครับ เนี่ยครับผม เนี่ยโอ้ทัชดีจอสวยเนาะแล้วก็ในเรื่องความแรงนะครับตัว ซี พี ยู ตัวชิปประมวลผลของเขาเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยนะครับตัวชิปประมวลผลของเขาก็จะเป็นตัว Apple เอ สิบสาม นะครับผมก็เป็นตัวแรงอยู่แล้วครับตัวนี้เนี่ย ซี พี ยู หายห่วงเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเล่นเกมการใช้งานการท่องโลกอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเนี่ย ซี พี ยู แรงหายห่วงอยู่แล้วครับอย่างเช่นดูในเรื่องตัวแอปเทรดบิตคง Bitkub อะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูได้เลยนะครับเอาไว้ดูแบบราคาเหรียญนะครับก็ตัวนี้ผม โหลดมาเอาไว้ดูราคาเฉยๆนะว่าตัวแอปที่ผมใช้เทรดจริงๆเนี่ยจะอยู่ในตัว Note ยี่สิบ Ultra นะครับเพราะว่าจะได้เป็นจอใหญ่เนาะเวลาดูกราฟเนี่ยมันจะได้ดูสะดวกนะครับอันนี้ผมเอาไว้ดูแบบราคาอ้างอิงเฉยๆแต่ว่าถ้าเทรดในเรื่องตัวพวกหุ้นไทยนะครับผมก็จะใช้เครื่องนี้เพราะว่าเนี่ยเป็นจะเป็นแอปสตรีมมิ่งแล้วก็ตัว K-Cyber ของตัว Broker K Plus นะครับก็จะใช้พวกนี้มากกว่าเวลาเราใช้งานผมว่ามันดูไอเนี่ยดีครับในเรื่องการเทรดเนาะเดี๋ยวผมลองเข้าให้ดูแล้วกัน เวลาดูผ่าน iPhone นะครับตัวฟอนต์อะไรต่างๆเนี่ยมันดูแน่นหนาดีครับสำหรับตัวแอปเทรดหุ้นตัวสตรีมมิ่งนะครับมันดูแบบเออดูใหญ่ดีแต่ถ้าดูใน Android เนี่ยมันจะตัวยืดๆหน่อยก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับส่วนมากเวลาผมเข้ามาเช็คดูราคาหุ้นเช็คดูอะไรเงี้ยผมจะชอบดูใน iPhone เนาะมันดูแบบเออมันชัดเจนดีอะครับใช้งานได้แบบโอเคดี เนี่ยครับประมาณนี้เลยเนาะก็จอ สี่จุดเจ็ด นิ้วถามว่ามันมันยังใช้ได้ไหมผมก็โอเคนะยังดูได้ดีครับไม่ได้แบบ รู้สึกว่ามันเล็กจนเกินไปเนาะก็ยังใช้ได้นะครับในเรื่องตัวจอแล้วก็ในเรื่องตัวชิปประมวลผล ซี พี ยู เนี่ยแรงหายห่วงอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นตัวเกม ตัวเกม อาร์ โอ วี ของเขานะครับก็เปิดสุดได้ทุกอย่างเลยครับ ซี พี ยู เป็นตัวแรงมากๆอยู่แล้วแต่ว่าอย่างที่ผมพูดไปแล้วครับก็ติในเรื่องตัวจอแล้วกันเนาะถ้าคนชอบจอเล็กก็จะใช้งานได้ดีได้แบบสนุกแต่ถ้าคนแบบใช้งานจอใหญ่ๆมาแล้ว มันมันเล็กไปครับมันอาจจะไม่เหมาะสำหรับการเล่นเกมเนาะเพราะว่าอย่างเช่นนิ้วผมเนี่ยวางไว้แค่นี้ก็เต็มแล้วอย่างเงี้ยครับผมแต่ถ้าคนที่แบบเออใช้งานจอเล็กๆอยู่แล้วถนัดเล่นอยู่แล้วก็ ใช้งานได้ดีหายห่วงอยู่แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูตัวตั้งค่ากราฟิกหน่อยแล้วกันก็ เปิดสุดได้ทุกอย่างครับเปิดสุดได้ทุกอย่างเห็นไหมครับแล้วก็ตั้งค่าสนามรบเนี่ยก็จะมีโหมด frame rate สูงอ่ะมีให้ปรับเลยนะครับ F ฟง เอฟเฟกต์หมอกเนาะก็ปรับได้สุดทุกอย่างเลยนะครับในเรื่องการเล่นเกมตัว อาร์ โอ วี ก็ลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่นะ เขาเป็นลำโพงคู่นะครับในส่วนตัวลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่ ถึงแม้ว่าจะตัวเล็กแต่ว่าผมชอบไอ iPhone เนี่ยก็เพราะว่าเขาให้ลำโพงคู่มาแล้วเสียงกระหึ่มดีมากๆ มีมิติดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูตัว พับ จี Mobile แล้วกัน พับ จี Mobile เนี่ยก็เล่นได้ลื่นดีนะครับ ถามว่าความร้อนมีไหมมีนะ แต่ถ้าใส่เคสเนี่ยมันก็จะไม่ไม่โดนมือเราสักเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่ใส่เคสเล่นนะครับ ร้อนเลยแผ่นหลังเนี่ยร้อนเลยเนาะ แต่ผมได้ลองเล่นลองใช้งานมาตัวนี้อ่ะดีหน่อยครับ เวลาร้อนแล้วตัว frame rate หรือว่า feeling ในการเล่นมันไม่ได้ drop ลงนะครับ ไม่ได้กระตุกไม่ได้แบบเออแบบ drop ลงลดประสิทธิภาพลงก็ยังใช้ได้นะครับ ตัวกราฟิกของเขาเนี่ยปรับได้โอ้โหเยอะแยะมากครับ ได้มหาศาลมากได้ที่ ที่นี่เลยครับผม Ultra เอช ดี เลยนะครับ frame rate เนี่ยได้ที่ Ultra เลยเปิด สี่ เค ก็ได้นะครับ ถ้าเราเลือกลงมาที่ เอช ดี อาร์ เอช ดี เนี่ย frame rate ได้ที่ Extreme เลยนะครับ สูงสุดเลยเนาะเนี่ยได้ที่สูงสุดเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่ไปถึงตัว เก้าสิบ เอฟ พี เอส นะครับ เนี่ยกราฟิกปรับได้สูงมากๆ ก็จอสวย feeling ในการ touch ดีลำโพงเนี่ยกระหึ่มครับ เป็นลำโพงคู่นะสำหรับคนที่เอามาเล่นเกม พับ จี Mobile ก็อย่างที่ผมพูดไปแล้วครับ ก็คือตัวจอเขานะเป็นเป็นจอเล็กๆเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องความแรงหายห่วงครับ ใช้งานได้ต่อเนื่องอีกยาวๆเลยครับผม ยาวๆเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยตัวซอฟต์แวร์ตัวเวอร์ชัน iOS ของเขาก็ปล่อยออกมาให้เราได้อัปเดตต่อเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของตัวกล้องนะครับ ตัวนี้เนี่ยกล้องหน้าเซลฟี่ของเขาจะอยู่ตรงนี้เนาะก็ความละเอียด เจ็ด ล้านนะครับ ก็จะเป็นกล้องที่เป็น gen เก่าเนาะไม่ได้เหมือนที่เป็น gen ใหม่ ที่อยู่ในตัว iPhone สิบสอง อะไรอย่างเงี้ยครับยังเป็น gen เจ็ด ล้านอยู่นะครับ การถ่ายเป็นไงบ้างก็ธรรมชาติจ๋าเลยครับ เราก็ต้องทำใจแหละ เวลาถ่ายออกมาแล้วก็ดูดีนะครับ ก็ดูดีในแบบธรรมชาติอะไรประมาณนี้นะ ส่วนกล้องหลังนะครับ ตัวกล้องหลังเนี่ยยังเป็นกล้องหลังตัวเดียวอยู่นะครับ ความละเอียด สิบสอง ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด ก็มีโหมด Portrait ต่างๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยตัววิดีโอของเขานะครับ สามารถที่จะถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส เลยนะครับ ก็คืออัดวิดีโอได้สูงมากๆ แล้วงานคอนเทนต์งานวิดีโอเนี่ยทาง iPhone เขาไว้เนื้อเชื่อใจได้อยู่แล้วนะครับ ก็ถ่ายได้ดีครับ แต่ว่าตัวผมเองนะครับ ก็ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เอฟ พี เอส เนี่ย อันนี้เนี่ยก็เหลือเฟือแล้วนะครับ เอาไว้อัพลงตัว YouTube เนาะ ก็ใช้งานได้ดีครับสำหรับตัวโหมดการใช้งานตัวกล้องนะครับ ก็โหมดต่างๆ มีโอ้โห มี Time Lapse ครับ ใช้งานได้ครบเลย วิดีโอก็อัดได้อย่างที่พูดไปครับ อันนี้ภาพถ่ายปกติ ภาพถ่ายบุคคลก็มีนะครับ สามารถที่จะแบบ จัดทรงจัดแสงได้นะครับพาโนรามามีมาให้ครับผม แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากได้เลยก็คือ อยากได้ตัวกล้องที่เป็นแบบกล้องสองเลนส์เนาะ จะมีเลนส์มุมกว้างด้วยนะครับ เหมือนตัว iPhone สิบสอง mini สิบสาม mini โอ้โห ผมอยากได้มากๆเลย ถามว่าผมอยากเปลี่ยนไหม ถ้ามีตังค์นะ ผมก็อยากเปลี่ยนไปเป็น iPhone สิบสอง mini iPhone สิบสาม mini นะครับ เพราะว่าชอบตัวกล้องที่แบบเป็นเลนส์มุมกว้างของเขานะครับ มันมันดูทรงพลังดีเนาะ มันดูแบบถ่ายแล้วเออ มันแบบถ่ายออกมาแล้วภาพมันดูสวยดีครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็จะเปลี่ยนอยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูโปรของทางเครือข่ายเขาหน่อยว่าเอ้ยเขาลดให้เยอะอะไรสักเท่าไหร่ไหมเพราะว่าเห็นโปรตอนนี้เนี่ยถ้าแบบติดสัญญา ยี่สิบสี่ เดือนโอ้โหราคาดีมากๆเลย เราก็ใช้งานโปรของเขาอยู่แล้วเออเราได้แบบอยู่กับเขาแล้วก็ได้ใช้ส่วนลดเขาเนี่ยมันมันก็โอเคอยู่ แต่ว่า ก็ต้องคิดดูอีกทีนึงเนาะทุกวันนี้ตังหายากครับจะใช้ตังแต่ละทีต้องคิดหนักๆหน่อย ก็โอเคครับในส่วนตัวกล้องก็ใช้งานได้ดีครับใช้งานทั่วไปรายละเอียดครบเนาะที่ติหน่อยแล้วกันก็มีกล้องตัวเดียวแล้วกันยังไม่มีตัวเลนส์มุมกว้างอะไรมาให้อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าพูดถึงตัวแบตเตอรี่การใช้งานต่อเนื่องนะครับตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่ของผมตัวสุขภาพแบตเตอรี่ของเขานะครับจะอยู่ที่ประมาณแปดสิบเจ็ดนะครับ สุขภาพตัวแบตเตอรี่อยู่ไหนเนาะแบตเตอรี่แบตเตอรี่ จะอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากใช้งานมาประมาณปีครึ่งแล้วความจุสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การใช้งานเป็นไงบ้างถ้าใช้งานทั่วไปเช็คเฟซเช็คไลน์นะครับถึงเย็นเนี่ยเหลือประมาณขึ้นตัวขึ้นแดงตรงนี้ครับขึ้นขีดแดงเนาะแต่ถ้าใช้งานที่แบบหนักๆเลยก็แนะนำให้พกสายชาร์จนะครับเพราะว่าเอาจริงๆข้ามวันเนี่ยถามว่าข้ามไหมไม่ไม่ข้ามนะครับหลังจากที่ใช้งานมาถ้าผมใช้งานเนี่ยผมก็ต้องพกสายชาร์จไปในที่ทำงานก็เสียบทิ้งไว้ครับใช้งานลักษณะของผมก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ตัวนี้นะครับมีชาร์จไร้สายแล้วก็รองรับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคไม่ได้ติอะไรเพราะว่าผมก็เข้าใจแหละเพราะว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมันมันน้อยเนาะมันเล็กนะครับใช้งานได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับผม ก็ไม่ได้กระทบต่อการแบบใช้งานโดยรวมทั่วไปสำหรับตัวผมเองสักเท่าไหร่เพราะว่าผมเอาไว้ดูเฟซดูไลน์แล้วก็ ลองเข้าแอปพวกสตรีมมิ่งพวกหุ้นพวกอะไรนิดหน่อยแค่นี้เองนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยก็โอเคครับใช้งานยังโอเคอยู่เพราะว่าตัวผมเองผมก็ติดพกสายชาร์จไปแล้วล่ะ แล้วก็ในเรื่องตัวอื่นๆนะครับสิ่งที่ผมชอบเลยนะก็คือในเรื่องตัว Touch ไอ ดี นะครับตัวนี้เนี่ยเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือของเขาเนาะก็ เป็น เนี่ยครับก็เหมาะกับยุคเหมาะกับสมัยครับใช้งานง่ายแล้วก็ทัชปุ๊บเนี่ยก็เข้าหน้าจอได้เลยนะครับตัวนี้กันน้ำด้วยนะครับกันน้ำ ไอ พี หกสิบเจ็ด ก็หนึ่งเมตรนานไม่เกินสามสิบนาทีแล้วก็รองรับตัว eSIM แล้วก็ Nano sim นะครับก็ Nano sim ก็จะเป็นซิมเล็กปกติ eSIM เนี่ยเราต้องไปให้เครือข่ายเขายิงเข้าให้นะครับหลังจากที่ผมได้ใช้งานตัว eSIM มาประมาณปีครึ่งแล้วนะครับผมว่าตัวสัญญาณเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะซิมธรรมดาแล้วก็จับสัญญาณด้วย eSIM เนี่ยตัวขีดสัญญาณเนี่ยไม่ต่างกันเลยตอนแรกผมนึกว่าเฮ้ยพอเราจับ ผ่านตัว eSIM มันจะรับสัญญาณอะไรต่างๆได้ดีแต่เอาเข้าจริงๆนะครับมันก็ไม่ได้ต่างกับตัวถาดซิมปกติเราเลยเนาะก็ใช้งานได้ปกติเหมือนกันครับการจับสัญญาณการรับสัญญาณเนี่ยก็ไม่ได้ดีกว่าตัวถาด Nano sim เราเลยนะครับสำหรับตัว eSIM เนาะอันนี้เล่าให้ฟังแล้วกันนะครับผม เชื่อมต่อนะครับก็ Wi-Fi สองจุดสี่ ห้า จิก แล้วก็หกกิกครับผมก็เต็มที่อยู่แล้ว แต่หลังจากที่ผมใช้งานมานะ สิ่งที่ผมขัดหูขัดตามากๆเลยนะครับ ก็คือในเรื่องตัวแอป ไลน์ เนี่ยบางทีเนี่ยครับอย่างเช่นแจ้งเตือนอย่างเงี้ยบางทีเราเข้าไปเช็คเราเข้าไปดูหมดแล้วนะ แต่ว่าตัวเลขมันไม่หาย แล้วสมมติว่าบางทีมีคนโทรเข้ามาเราเอาแบบวางไว้อย่างเงี้ยเสียงมันก็ไม่ดังครับเออสงสัยเป็นที่แอป ไลน์ ต้องลบแล้วก็ ทำการแบบล็อกอินใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่แอป ไลน์ ของผมหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่าผมใช้แอปตัวนี้มาตั้งแต่ซื้อเครื่องมาครั้งแรกเลย แล้วก็ผ่านมาถึงจนปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มเห็นปัญหาแล้วว่าเอ้ยโทรมาแล้วแบบ ไม่ขึ้นเสียงนะไม่แจ้งเตือน แล้วก็พอเรามาดูอีกทีนึงค่อยสั่นอึดๆเออมีคนโทรมาอ้าวมีคนโทรมาเราก็ไม่ได้รับแล้วค่อยโทรกลับอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเป็นบางครั้งนะครับ เป็นบางครั้งเนาะในเรื่องตัวแอป ไลน์ ของเขานะครับ ก็อื่นๆก็ไม่มีอะไรครับ ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ผมใช้งานมาแล้วรู้สึกดีครับ เพราะว่าโจทย์ของผมเลยก็คือผมซื้อมาแบบเอามาไว้ฟังเพลง ผ่านตัวแอปสตรีมมิ่งเนาะแล้วก็เอามาไว้ใช้งานในเรื่องพวก ไลน์ พวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากจะเรียนรู้ระบบเรื่องตัว iOS เนาะเพราะว่าผมก็ห่าง iOS มาสักพักใหญ่ๆเลย เพราะว่าเราเป็นคนรีวิวมือถือเราก็เลยอยากจะลองสัมผัสลองใช้งานดูนะครับ จะได้เล่าให้เพื่อนๆได้ ทราบได้ฟังกันนะครับ ถ้าถามผมแล้วนะณปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คือพูดอย่างนี้แล้วกัน ถ้าเพื่อนๆที่ชอบ Touch ไอ ดี ชอบจอเล็ก ชอบตัวเครื่อง ชอบตัวดีไซน์เนี่ย ถามว่าซื้อได้ไหมในราคา หมื่นสี่พันเก้าร้อย สำหรับตัว หกสิบสี่ จิกก็ซื้อได้นะครับ เพราะว่าตัว ซี พี ยู เนี่ยแรงหายห่วงอยู่แล้ว ก็ยังเป็นสมาร์ทโฟนอีกรุ่นหนึ่งเครื่องหนึ่งเลยที่สเปคแรงและก็ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ติดที่เขาแบบจอเล็กแค่นั้นเอง แต่ถ้าถามผมแล้วนะครับ ถ้าผมเลือกได้ระหว่าง iPhone SE สอง ณ ช่วงเวลาปัจจุบันนะครับ กับ iPhone สิบสอง mini ให้ผมเลือกตัวไหน ผมขอเลือก สิบสอง mini แล้วกันเนาะหนึ่งแหละได้ ห้าจี สองแหละตัวเครื่องแบบเออมันมีความแบบเหลี่ยมเนาะมันเป็นดีไซน์ยุคใหม่อย่างเงี้ยแล้วก็ได้เรื่องตัวกล้องที่กล้องหลังสองเลนส์นะครับ มีเลนส์มุมกว้างมาให้ เพราะว่าเอาตรงๆเลยนะตัวผมเองเนี่ยผมเป็นคนชอบถ่ายภาพมุมกว้างมากๆ เพราะว่าผมชอบถ่ายวิว แล้วก็เวลาได้ลองใช้งานตัวภาพมุมกว้างของตัว iPhone เนี่ยเออถ่ายออกมาแล้วภาพมันดูสวยดูทรงพลังจริงๆครับ ก็ให้เพื่อนๆพิจารณาประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเลือกซื้อมือถือเนาะถ้าคนที่ชอบจอเล็กๆ ชอบดีไซน์ก็โอเคครับยังใช้งานได้ดีน้ำแรงเนี่ยก็หายห่วงเลย แต่ถ้าคนที่อยากได้แบบเอองบถึงหน่อยอยากได้แบบกล้องสองตัวมีเลนส์มุมกว้างเหมือนผมอย่างเงี้ยก็ iPhone สิบสอง mini เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ ตัวเครื่องก็ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็สเปคต่างๆเนี่ยก็ครบแรงดีอยู่แล้วนะครับ ลองพิจารณาประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคครับผม คลิปนี้ตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่ หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกัน ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและการรับชม คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ